นั่นเสียครับว่าล่ะ
เสื้อหยัง
ฟังไปฟังมามันคือภาษาบ้านเฮากันยังวะ
คือจังได
กุดจี้เขียนโม กุดจี้เขียนโมยางจึงตึกจึงตึก
เฮ้ย
โอ้ยเท่าตาตีบเท่าหูหาซะแตก
เออหากิน
สิกินท่าเดียวเจ้าเด้อนะ
เออ
ยัง
ว่ามันกุจีเขียดโม
ยัง
คู่จี้มองนี่โคโก้ที่นี่
ว่า
อันนั้นว่ามันยางจึงจือหายากึเร็วเร็ว
กูจิ
มองนี้
ฮายากุ
เร็วเร็ว
โนโม
ดื่ม
ซากิโย
เรา
อาริคาโตะ
ขอบคุณครับ
อายิโนโมโตะ
ผงชูรส
มันได้ภาษาญี่ปุ่นนี่เหลียหมอนี่
จะมันมักแห้งกินแห้งหัวลกหัวร้อนเบิดเฮ้ย
โอ้ย
บ่ฮู้จะไปว่านะ
ฮะ
ผมเราลนบ่มันย้อนกินผงชูรสได้ล่ะ
แม่นความนิ่งหนอง
ย้อนยังพี่
คิดเบิ่งเตื้อเรียนดนตรีมาตั้งแต่อายุ16ปี
พูดแล้ว
จน50กว่าปีแล้วไฟลวกทุกคืนทุกคืนมันสิทนได้บ่ล่ะ
ว่าแม่นย้อนไฟผมว่า
เพียงแต่บ่แม่นเลย
ย้อนผงชูรส
เฮากินอยู่ได้ผงชูรสผมเฮาก็บ่ลนให้มัน
เล่ากินบ่คือเฮากินเนาะ
แล้วกำกินคือกินข้าวเมานี่บ่
กับบ่กำกินละอายเห็นบ่ละเฮ็ดลาบหมูแต่ละเทื่อน่ะใส่หลาย
มันแสบเว้ย
พวด
แซ่บเว้ยกินมั่มๆบ่ค้ำมึงหน้าผากเจ้าของนั่น
อ๋อกินผงชูรสนี่ผมโลนสมอง
โอ้ยบ่ว่าล่ะอีพอ
ห่วยเฮาก็หูสิได้เศร้ากินแต่มื้ออื่นเป็นต้นไป
โอ้ยมันเต้ามันก็บ่ขึ้นมาอีกหรอก
บ่เกิดบ่
บ่เกิดเลย
เกิดพี่เกิด
ผมนี่บ่เกิด
บ่เป็นผม
ยัง
ไม่หยัง
เฮ็ดขอนขาว
ไว้
อีบ้าหัวโขบนขอนใหม่
มีแต่เชื้อราหัวเพิ่น
เว้ยมันคือสิดีแต่ว่านี่แม่
ดีจังได
เพียง
เว้ยขนมจักจังซี่นี่สิขาเป็ดกาไก่เที่ยวหน้าต่อหลังบ่ต้องเสียเวลาไปข้างน้ำร้อนยากเด้อบัด
เฮ็ดได้สั่น
ซื้อผงชูรสผสมน้ำให้มันกินโลด
เออ
สั่นขนขู
โอ้ย
เออ
กลายเป็นไก่แก่นหลอนหมด
คนหล่น
ดีบ่ดีไก่เมโลอ่อนหาปีกสิตุ่มลูกก็บ่มีเพราะว่าขนมันหล่นหมดเด้ลูกง่อยหลังจังลูกไม่งอดดิ
เออ เออเออ เออ
เป็ดไปกินน้ำกันก็กลายเป็นเป็ดแก่นหลอน
เฮ้ยมันมีขนจังเม็ด
หมาไปเลี้ยห้างไก่ก็กลายเป็นหมาแก่นหลอนแก่นหลอนฮอดแมวหมดเลยบัว
โอ้ยหนังกลับ พูดได้
เมดเฮือนเมดครอบครัวแก่นหลอนฮอดคน โอ้ยไล่หยอกกันแซว
คอยสิซื้อไก่เจ้านิ่งหนองจะบ่ได้ดกขนเนี่ย
โอ
ครอบครั้วแก่นหลอน
ยอย่าบ้าน้ำเหล้าแล้วเถ่าอันนี้ก็ได้
เอาสนับสนุนโครงการกูอะ
อย่าไปโทษนั่นโทษนี่ไรพี่ผมว่า
เอ๊ะ
ว่ามันแล้วซะไป
อย่าง
ย้อนกามาพัน
พันจังได
กลับมาพันอย่างไรอีกเนาะมัน
อันปูผ้าหัวล้านนะ
ว้าย เศร้าเบาเศร้าเบา
สร้างเว้ย
สิตีกันย้อนสนุกกันเว้าเรื่องนี้อันข่อยว่าสิย่องเจ้าว่าเสียงดีสะดอกนึงหันนั่น
น้องสาวก็แห้งเสียงดีกว่านี้ตัวพอ
โอ้ยซุ่มขี้คุย
มันมาเป็นคุยได้ล่ะซาข่อยสิคุยเสียงดีฮอดไม่เสียบักพริกพุ่น
น่ะเห็นบ่ มีไผก็เสือดอกไม่เสียงพริกมีสิมีเสียงนอก
เอาอยากฟังเสียงก็ไปเคาะก้นคันก้นคูฟังเอาดิ
แม่น มักหอยมันแห้งกระเทือนเอาดิ
อ๋อไม่เสียงพริกก็เสียงดี
มัดตะนั่น
อ๋อน้องสาวก็เสียงดีเอ๊ะน้องสาวนี่ไม่ยิ่งหรือผู้ชายเหรอ
ครับ ผู้ชายไว้ไม่ยิ่ง ถามมาโทษทีมันก็ลวงตัวคนน่ะนะ
อย่าหูเว้ย
น้องสาวพี่บ้าบอกผู้ชายนี่อ่ะ
หามีเว้ย
แม่ยิ่งส่วนตัว
มันไม่ยิ่งบ่
เสียงดีได้พอเด้
ของพ่อก็เสียงดีเอาอีพ่อมาโซ่กันสัน
เบิดเท่านั้น
ไปเบิ่งพี่ไปหลอกกันไป
เฮ้ยตายละบ่
ไต่แล้วยังเสียวเรามาอยู่บ่นี่แม่
บ่จักนี่ล่ะ
สอหาสุกีสุกีพะโล
โอ้ยเว้ย
ฟังอีหลาลูกกกับพ่อแห้งนะครับ
เอาคือไปล่ะลูกก
มันมีผู้เดียว
อ๋อ
ลากันอยู่นี่กกกันอยู่นี่เอิ้นโฮมกันไปเลย
สบอ
อีโมโตะ
อีโมโตะเอาคือว่าอีโมโตะ
อีน้ำตกนั่นละ
เอาอีมันตกจังได
ห้อยห้อย ข่อยเอิ้นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวนี้
นี่เขาเอิ้นภาษาบ้านเฮา
เฮาจังได๋
มันมักเป็นเล่นน้ำตกแต่เขาเป็นเด็กน้อยพุ่น
บ่
เออ
ฝนตกลิ้นมันทีนี้จะหังลิ้นที่ตรงเล่นอยู่หันแล้ว
อืม เออ
แล้วอันนี้น้ำตกแต่ไหนเนี่ย
เออเออ
เฮ้ยมันเถ่าขุนดัน
เออ
อีน้ำตก
บ้าที่อีโมโตะ
อาอีโมโตะ
อีโมโตะ
กูจิ
ฟูจิ
ฮายากะ
ฮายากุ
สวดสวดให้น้องสาวหลาแน
ฟูจิฮายากุ
่
เร็วเร็ว
หุ่นนางแบบน้องข่อยงามบ่
ผู้นี้ก็บอกไทยบ่เป็นบ่เป็นแต่ภาษาญี่ปุ่นบ่
บ่ได้ไปญี่ปุ่นให้อยู่บ้านน้ำพ่อน้ำแม่เป็นแม่บ้านการเฮือนซะเนาะ
อ๋อผู้นี้อยู่บ้าน
เออ
ครับ
บ้านอยู่ไสเหรอ
อยู่สามเหลี่ยมขอนแก่นพุ่น
ขอนแก่น
อ๋ออยู่ขอนแก่น
แต่อยู่เมืองขอนแก่น
โอ้ขอนแก่นนี่เมืองหลวงของภาคอีสานเด้
โอ้ยประกาศเป็นทางการแล้วครับ
แม่น
เออ
นครขอนแก่น
เออ
ปาดไปอยู่ไกลแต่ฮะนี่
เอาไก่ไสหากินได้มากรุงเทพไปตัวไก่
แมน
ไว้ไปขอนแก่นเนี่ยตัวไกล
โอ้ยจะหาเว้าเลยเจ้านั่น
เอาถามพี่น้องบ่ผู้เสือเอา
แม่นแล้วพี่น้องซุมมาอยู่กรุงเทพว่ากรุงเทพไก่บ่ข่อยอยู่ขอนแก่นว่าขอนแก่นไก่พี่บ้าตัวละว่าบ้านเจ้าของไก่เนาะ
บ้านไผบ้านมันเนาะ
มันบ่แม่นจังซั่นคือหมายความว่าอันข่อยว่าคือไปอยู่บนกระดานแท้
ปาดการดันจะได้เมืองขอนแก่นเมืองพัฒนาไปเบิ่งที่โรงงานเกิดขึ้นจังดอกเห็ดนี่
โอ้ยจะสิคุยหลาย
มันบ่แม่นคุยดิเดี๋ยวนี้
ว่าแต่ว่าบ้านเจ้าของเจริญเว้าปานข่อยบ่เคยไปเห็นหลายข่อยไปย่ำไหนถนนมีแต่ขี้ฝุ่นนะ
ไป คอนกรีตซีเลนพูน
โอ้ยสีเลนใส่นอสีเลนอยู่รัฐบาลชุดบรรหารเพิ่นมีนโยบายสิขยายถนนเป็นถนนเศรษฐกิจจาก2ขยายออกเป็น4จาก4ออกเป็น6นี่
รัฐบาลสุดบรรหารเพิ่นเขามาทำงานจักเดือนแล้ว
มึงให้ไล่มึงก็เด้อ
เอาไปเบิ่ง
เอาบ่แม่นสิ9 เดือนแล้วบ่
ว้ายเขาก็สิเริ่มวางแผนข่อยใส่มาจะว่าจักปีดอกยางรถข่อยเปลี่ยน10เส้นแม่งแล้ว
แมน มีแต่เขาสิเฮ็ด8เลนอีพอถนนขอนแก่นบ่เห็นจักเทื่อมีแต่เว้าหลายเอ้ย
โอ้ยบ่เห็นจังไหนเนาะเขาไปย่ำไหนไงง่องถนนบ้านเจ้านั่น
ไปย่ำแรงกันไงตัว
อดว่านี่ล่ะ
ไปย่ำฝนกับน้ำท่วม
น้ำไหลไฟสว่าง
สิมันไหลมาท่วมมันอยู่หยังถนนหัน
เอา
เอาฝนจากวัดอุบลบ้านเจ้าเนี่ยตกใส่แต่องค์น้ำบ่พอ ว้าย
ฝนเมื่อบนคือติดต้อมเนาะ
เพิ่นแต่งได้ตัว
ทงหน้าทงใดแรงได้แหงเอาเสียกลามไปคืองัวคือข้วย
ฝนตกก็ทั่วถนนทั่วให้หน้า
โอ้ ยท่วมก็ท่วมโพดอันตกก็ตกโพดไหลก็ไหลโพดถนนบ้านเพิ่นบนสามเหลี่ยมข่อยขี่รถไปอันลุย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 ไปข้าวเดียวเครื่องดับตายจ่อยรถข่อย
ฝนดีอ่ะ
รถห่าง
แมน
อย่ามาเว้าเด้อ ห่างจะได้รถข่อยจากอูใหม่ๆ
โอ้ยอูก็อูซ้อมมันละ เขาซ้อมแล้วไปได้ก็บ่จ่ายเงินเขาคันน็อตในน็อตเดียวนั่นตัว เรียนมาพอท่านพ่อข้าวรอรถหลุดยังเข้าใจว่ารอรถผู้เฮียอยู่เขาทำเอาแต่แม่รถผู้ไรเฮียนมันยังว่าอยู่
ขี้ตักมักได้
แล้วมันรถเจ้าของมืดรอแล้วก็โจมลงในน้ำที่บ้านนี่โจมลงโจมลงแซ่ลงไปเลิกๆปุ่น เลี้ยวก็ไปในรถตู้หัวเหลี่ยมแมบแมบอยู่ในรถตู้ มักแซ่น้ำในเสียงเกินว่ารถตู้เพียงบ่เอิ้นว่ากระปิบตำสบู
สม
ถ้าพี่บ้า บ้านเจ้าที่ปีบมีกระจก
กระปิบขนมปังอันนี้
เนอะ เมื่อวานคือปัญญาที่น้อยกินอยู่บ่สังเกตเบิ่งซะบ่
บ่ต้องมาเว้า
โพดตาสิบ่
บ้านนอกเขาก็ว่าบ้านนอกเนาะ
โอ้ยเมืองพัฒนา
เมืองพัฒนา
เฮือนก็เฮือนมุ่งหญ้าเด้อพี่น้อง
กระเบื้องไปเบิ่งที่
บ่เห็นจักเถื่อ
โอ้ยอย่ามาเถียงตาสีตาสั้นหลายเท่านี้น้อง กระเบื้องกระเบื้องหูจักน้ำเขาบอกกระเบื้องน่ะไม่หยัง
ของเขาโฆษณาในโทรทัศน์บ่เคยเบิ่งติมีโทรทัศน์เบิ่งบ่เฮียนเจ้า
บ่ต้องมีก็ได้
คือไปปีนหัวซองเบิ่งแต่น้ำพาน้ำเนียนนั่น
เออสบายกว่าง่าย
เบิ่งได้อยู่วัด
เขาเสียผูกแขนไว้แผ่นบักไงหนึ่งต้น พุทธาสิ่งท่าพิสูจน์พูดมาจากแอฟริกาพุ่นต้น
บาดมาแต่ไกลแท้
ก้นแก้มก้นเพิ่นสิย้อนๆหรอก นุ่งผางยัดของงามนี่ดีๆซะเลย
อย่าไปจำได้คักเนาะ
หลังเหลี่ยมมั่งมั่งว่ามันหลังงูสิงกับว่าปาน
อ่า อ่า
ต่อยแบบมวยไทยทำเละเลยเนี่ย
อ่า
ใส่ตับตับตับตีเข่าปั๊บถอยปั๊บคนที่เข่าปีที่ละถอยจากเลย
ไปยัง
โอ้โหสันบ้า
โอ้
กรรมการเขาจะว่าอ้าวนี่เช้า ไปเมลามาไม่ไหวใช่แล้วสันโอ้ แม่นความเขาเรียข้าวังตัวนายวังข้า
ลาเอ้ยอ้ายฟังเพิ่นเว้าเพิ่นว่าว่างหั่น
เออ
โอ้ยจักแม่นเพิ่นหุ่มเพิ่นฮ้อฮอนอลาเอ้ย
เอาเป็นแต่สร้างตัวเถาหม้อต่อกันในหุ้มในห่อคนในเมิดเท่านั้นอย่างยังว่าไง
สร้างทลาเอ้ยความสุขของเพิ่น
แม่นสะบอ
เฮาจงภูมิใจที่เฮาเกิดมาเป็นคนอีสานลาเอ้ย
แม่นแม่นบ่ว่าสิอยู่จังหวัดใดก็สร้างเนาะ
เออเดี๋ยวนี้อีสานบ้านเฮาเจริญก้าวหน้าไปฮอดไกลแล้วเด้
ว้าอีสานบ้านเฮาเจริญหลายตัว
เจริญหลาย
ทุกจังหวัดครับกำลังพัฒนา
แมน แมน
โดยเฉพาะขอนแก่นเมืองพาน
เมืองพาน
โรงงานเกิดขึ้นปานดอกเห็ดไง
นานนี่ละลาเอ้ยบัดเฮาสิบ่อึดเฮ็ดกินละบัดเนี่ย
ห่วย สิไปแกงโรงงานกินสะบ่หมอนี่ก็ได้
ฮะ
เขาว่าเปรียบเทียบว่าโรงงานเกิดขึ้นหลายคือดอกเห็ดซื่อๆเดี๋ยวนี้
ซะบ่
ห่วย ตัวสั่งแต่ละคนแหม
ขอโทษ ว่าสิบ่เบิ่นกันทำว่าสิวางสิละปากข้างซ้ายมันลุยไป
ลุยดูเลยเด้อถือกำปั้นเด้อ
ขออภัยในความผิดพลาด ลาเอ้ยไอ้สิแนะนำให้เด้อ
แนะนำยังไง
เฮาใหญ่เป็นแสเป็นสาวมาจังซี่เฮาสิมาอยู่ตัวคนเดียวมันก็บ่คือเลย
เพิ่น มันก็บ่คือล่ะนายธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์แม่นบ่ล่ะ
แม่น
บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายเด้
แม่น
ใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวสำนี้ต้องแต่งงานต้องมีคู่ครองตัว
แม่น แม่นแม่น
โดยเฉพาะลูกผู้หญิงนี่สำคัญที่สุด
แม่น
ก่อนสิแต่งงานก่อนสิตกลงปลงใจก็ไปเฮาก็เบิ่งให้มันคัก
แม่น
ว่าคนผู้ที่สิมาเป็นผู้นำครอบครัวเฮาเป็นคนจังใด
แม่น
แต่งงานไปแล้วสิฮักลูกฮักเมียบ่
แม่น
สิซื่อสัตย์ต่อลูกต่อเมียบ่
แม่น
สิมันไปเล่นหาเล่นสาวสำหน่อยแซงแซะแซงแซะ
แม่น
ตื่นเช้ามาเวียกบ่งานการบ่สร้างอุ้มไก่ตีก็อ้อมบ้านแจนั่นแจนี่
แม่น
แนวนั้นก็บ่เข้าท่า
แม่น
ลูกผู้หญิงพลาดไปให้เอาขึ้นยาก
แม่น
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 โอ้ยเศร้าก็บอกกันนี่แม่เว้ย
ซ่อมกันนี่แม่เนาะ
โอ้ยเท่านี้ว่าถือใจแห้งแท้ๆ
ถึกใจหลายบ่หมอ
โอ้ยถือใจหลายทานเลย อีกประการหนึ่งล่ะเอ้ยบาทเนี่ย
เอาเว้าน้ำดีมันคือหลายประการสั่งมาแต่เดี๋ยวนี้แม่
เอามันหลายประการหลายประเด็นตัว
เอาว่าเบิ่งได้ว่าเบิ่ง
ก่อนสิมีลูกมีผัวเฮาต้องเบิ่งให้ดีซะก่อนเด้
เบิ่งมันคักคือเฮาว่า
สิฮ้อนได้ฮ้อนเอามันก็บ่แม่น
แม่น
คนบ่รู้จักต้นปลายสาเหตุเจ้าอย่าจะไปหาเอาเด้
ไม่เอาผัวผิดคิดฮอดมือตาย
ฟังเพิ่นเว้าล่ะฟังเพิ่นเว้าอีกประการหนึ่งคนจองๆเก่งๆกลางทองกลางทั้งเจ้าอย่าจะไปหาเอาเด้
นั่น
ไม่
คนข้างทางแห่งสำคัญตัว
แม่นอีกประการหนึ่งซุ่มเกิดบ่ใส่ซุ่มหัวภาษาเจ้าอย่าจะไปหาเอาเด้นั่นน่ะ
นั่นแห่งสำคัญแห่ง
แม่น
ซุ่มข้างทางเกิดบ่ใส่หัวภาษายางผู้เดียวนี่ กับหัวมันมีแต่พี่บ้าเอิ้นหัวแบบนี้แหละนี่ ส่งผมกับส่งเดียวกันนี่ล่ะ
โอ้ยภาคหยับจางเว้ยคันว่าสู้ฟังก็ได้
มีแต่คนบ่พ่อปัวกันยังวะ
เอาอีหลีตัวละไอเตียนด้วยความหวังดีเด้การเบิ่งคู่ข้องเบิ่งผู้นำเฮาต้องเบิ่งให้มันคักเรียกให้มันดี
เลือก เอาเลือกเอา
เฮาต้องหาบางคนรูปร่างลักษณะ
เลือกเบิ่งเก็บผู้ใดกัน
ใหญ่ๆสูงๆไว้ ว้าวเซ็งง่ายๆกะ เอาคนจังข่อยนี่เราไป
นั่น ว่าสิว่าอยู่แล้ว
อย่าไปว่าเล่าเถาะเดี๋ยวโตนเล่า
โตสิเลี้ยงน้องเฮากลุ่มบ่ล่ะนาย
โอ้ยผมว่าโครงการไว้เรียบร้อยแล้วครับ
มีหยังแหน่โครงการ
คันผมได้แต่งงานกับเราปุ๊บนี่อันดับแรกผมสิพาเราใหญ่มาอยู่กรุงเทพมาหาค้าหาขายอยู่พี่เด้
โอ้มาหาค้าขาย
มาหาค้าขาย
ขายหยังล่ะ
ขวดให้บักขามขายครับ อาชีพนี่บ่มีผู้ใดเห็นมาก่อนเลยครับคันมันคนกินดีผมเสียในบักขามกระป๋องส่งประเทศนอกผมเลยคุณ
มันบ่มีคนซื้อกินดอกในบักขามมันแกนยำยาก
เอามันแกนเฮาก็แซ่น้ำที ผู้กุยย้อยยำอ่อนนุบนุบโอ้ยมีแห้งแขวคุณเอ
มัน้อึดถ้าบ่แนวเฮ็ด
ย ฮะ
ไปหาเฮ็ดแนวอื่นขายแนวอื่นมันคงก็ขายในบักขามบ่ได้บ่ไง
โอ้ยอยากให้มันคงกว่านี้ติ
เป็นแต่น้องสาวเฮาได้เป็นคุณนายเอาไว้เนี่ยเป็นหยัง
เอาได้ให้มันคงกว่านี้จัก50 เท่าก็ได้เด้
จังสั่นในตัว
เปลี่ยนกิจการไหม
เฮ็ดแนวใด
มาเหตุการณ์เกษตรพอ
ถูกต้องแล้วนายเกษตรกรของชาติเฮาสนับสนุนเลยเฮ็ดแนวใดเกษตร
ผมสิพาเราไปตั้งฟาร์มอยู่ขอนแก่นหมดเลย
ตั้งฟาร์มเลย
ตั้งเป็นฟาร์มเลยแล้ว
โอ้ยแห่งมันคงแห่งพี่น้องมาได้ซัวลูกซัวหลานซัวเหลนซัวหล่อน
ซัวหล่อนซัวก้อนหมดแล้ว
เฮ็ดฟาร์มจังไง
เลี้ยงแม่ละง่ำขายครับ สู้มือเนี่ยแม่ละง่ำขาดตลาดเด้ลูกหลานเกิดได้ไงรุ่นบ่ฮู้จักว่าแม่ละง่ำเป็นหยังบุสิเข้าใจว่าเต้าน้อยบ่แม่นเด้นั่นน่ะ นี่ล่ะเอ้ยบัดเฮาสิขายดิบขายดีสิเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านไผๆก็สิยกย่อว่าเฮามีหน้ามีตาเจ้าก็สิได้เป็นคุณนายแมงระงำ
หมู่เฮาเฮ็ดมาก่อนตัวแล้ว
รวยปันหยังติ
รวยสติขาดทุนเป็นแสน
ขาดอยู่บ่แม่ละง่ำ
บ่ขาดจังได้ไปจ้างพี่น้องไปหาสอนแม่ละง่ำมาให้ทั่วบ้านทั่วอำเภอ
ก็วังรวยแล้ว
ขุดสระน้ำหน่วยบางไงซัมเวิงเนี่ย
ลงทุนเลย
เลี้ยงได้อาทิตย์เดียว
เป็นหยังล่ะ
แม่งละง่ำลอกคาบเป็นแม่งกระสู้บินหนีมืด เจ้าของแล้วไฟน้ำอยู่จังสี่แล้วไงเนี่ย เงินแสนน่ะซ้ำโยนลงน้ำเฮ้ย
เอ้าแม่งอันนี้มันลอกคราบ
มันลอกคราบตัว
เขาก็ป้องกันบ่ให้มันลอกคราบตีซะนะ
เฮ็ดจังได
เอากาวมาติดตัวมันไว้
โอ้ยพี่บ้าเอ้ยแม่ละง่ำแซ่น้ำเสียวกาวติดจังได
เอากระตักขึ้นมาตัวเนาะ
ตักมาติดกับปล่อยลงน้ำออกคือเอาตัว
เอามันแห้งแล้วมันบ่ออกดอกพอรุง
มาพอรุ่งพอริ่งอยู่นี่เด้อ บักเปียวพี่บ้า ที่มาหาตัวหาต้มน้องคนนี้ทำไม
บ่ตัวดอกละเอาไอ้ซะไอ้บ่ตัวดอกเอาซะ
แม่นตัวกับว่ายานดอกค่ะ
ไม่
โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
ให้น้องปรึกษานะพี่เอ้ยมีเรื่องสิปรึกษาบัดเนี่ย
มีปัญหาปรึกษาจ่อย
คือจังซี่ดอกพี่โอ้ยลืมสาหัว
โอ้ยเจ้าบอกคนแนวไรเว้ย
แนวพ่อแนวแม่คนนี้แล้ว
บอกเขาพูดได้กันสิขวกสิเคียเขายุ่งสิ
เฮ็ดจังซี่แล้ว
คือเป็นจังซี่ไง
มันเป็นนำแนว
ห่วย เอาละเด้อบ้านี่เอามือยัดใส่กระเป๋าไว้ละ มีหยังคุยกันเลยเอามีปัญหาหยังปรึกษากับบ่าได้
โอ้ยมักสาว มักสาวแห้ง
มักไผมามักกระดักกระดอแท้
โอ้ยบ่ไก่บ่ไก่พ่อไก่บินตกนี่ละ
นั่งอยู่หมองไหนล่ะเดี๋ยวจีบให้ เนี่ยคือว่าจีบเอารถ
โอ้ยว่าเบิ่งแล้วเขาเจ้าบ่สงตนแม่
สงสาร
สงสารแม่บ่ได้
เหลือตายแต่ยังบอกสงตนพะนะ มักแห้งมา
มักแห้งพี่เอ้ยใครไม่ได้เป็นลูกเป็นเมียในเวียกงานการสร้างบ่ให้เฮ็ดเด้ ให้นางอยู่บ้านไล่ไก่อย่างเดียว
โอ้โห
น้ำก็บ่ให้ตักคอยสิตักให้เล่าหาเปา
โอ้
อย่างนี้นี่ตัวละ
ค่ะ
เฒ่าใหญ่เล่าขันอาสามักเจ้าเป็นตาเอาเฮ็ดลูกเฮ็ดผัวอยู่ดอกบางทีผู้ใหญ่ลำอามเป็นตะบอกไปตัดอ้อยเมืองการดีพะโลเนาะ
ตัดอยู่แล้วครับขันบ่ขี้ข้านนะ
คนกับบ่ผ่านผู้หายในเนาะแท็กซี่เนาะ
ผู้หายอย่างไรคนผู้ดีก็ดอก
ใครก็กบยุ่นละ
พี่น้องนั่งอยู่ไกลๆผู้จักความรอเฒ่าใหญ่ดอกผู้อยู่ไกลๆผู้จักหูจักคัก
แม่น <laughs> คอยผู้ดีเลยผู้ดีเลิกตัว
รอเด้ครับ หน้าทางดังเป๋พอสมควร
ส่ง ดังคม ดังเปใจบ่มันดังหันมาสั่งเว้าแท้
คมไม่ดอกคมทั้งใน
ห่วยคมทั้งนอกก็ให้น้ำมูในแม่เว้ยเห็นว่าก็ได้
คิดเบิ่งคักๆเด้อหล่าเด้อสิแต่งการแต่งงานนี่เนาะใหญ่เนาะ
เบิ่งให้มันคักนั่นล่ะ ครับ
หน้าแม่ก็ซ้ำนี่ล่ะ
เออ
หน้าพ่อก็ซ้ำนี่ล่ะ
ซ้ำนี่ล่ะ
บวกกันเขาหาไม่ลูกออกมาหน้าซ้ำเขิงนี่เฮ็ดจังไดบ้าน่ะ ไปไสมาไสสิบ่ยากแต่นำหน้าลูกพะโลติ
บ่ยากดอกพี่ไปเที่ยวบุญบ้านนั่นไปเที่ยวงานบ้านนี่ก็เมารถสองแถวใส่หนาพ่อกับลูกเธอเลอเธอเลอไปโลดเล็กน้อยเอาดินไส้วานบัดบ่ก็เป็นแต่เบิ่งวะ
ฮะ
โอ้ย่านขี้ดินเข้าตาเลยน้องแมว
เบิ่งจังหนึ่งก็คือผีบ้าคือคนบ่พ่อนี่
มันบ่พ่อปัวเลยนะ
เป็นพ่อโวเพ่เว่พุ่งวุ่งพึ่งวึ่งจังไดดอกล่ะ
เอางัวดีมันอยู่แปรโพแล้วเว้ย
บูล่ะยังเคลียร์เขาเอิกเจ้าของมับๆอยู่
ยังกินแซ่บอยู่แปรเข้มละ
อย่าไปแต่งงานกับผีบ้าล่ะหาลูกออกมาเป็นง่อย <laughs> ปะพี่จอยสิพาหนีจากผีบ้า
สวดให้น้องนุชดวงชีวันแน่
ฮะ
ไม่ยัง
ผู้ใดก่อ
น้องนุชดวงชีวัน
โอ้ยข่อยมาเสียดายแห้งเชนอให้เนี่ยเนาะ
ยังเอา
เสียดายไปแต่ย่านเดี๋ยวเนี่ย
เสียดายหยัง
บ่ต้องเสียดายนายบ่ท่านมีแฟนตัวบ้านอยู่สามเหลี่ยมขอนแก่นนำไปจีบรถ
ข่อยบ่หูจักว่าน้องนุชได้แล้วล่ะ
ไปนอนหลับอยู่ไส
ที่จริงข่อยหูจักว่าน้องนุชอยู่เด้ แต่ว่าข่อยหังบ่เข้าใจว่าเราเป็นน้องนุชเนี่ย
ห่วย นี่ล่ะเจ้าของเสียงเพลงสันสนี่หนีช่ำเด้
ว่าขึ้นเพลงเล่าเนี่ยคุณเอ้ยผมมักแห้งมักจับจิตจับใจมักจนลืมเขาลืมน้ำลืมเวียกลืมงานผู้ใดคุณ
อุ้ยมักแห้งแถบ่เอา
มักแห้งเคยมักแห้งมักแห้งมักแห้ง
มักคักแถบ่
จักคักบักคักล่ะพี่เอ้ยขนาดนางตำเจียวอยู่ในครัวยกสากขึ้นได้ยินเสียงเพลงเขาหูนี่ จนเจียวเนาข้าคกกูเลย
โอ้มักคักมักแน่อีหลีพี่น้อง
มักมักมักแห้งมักแห้ง
ก็เป็น ตามักพะโลสมัยนั้นน้องนุชดวงชีเว
โอ้ดังคัก
ชีวันดังเนาะ
ที่วัน
มันชีเว้นเด้
ชี
คนละคนแล้ว
ฟ้าวโพด น้องนุชดวงชีวันดัง
ถึงอยู่ไป
สมัยนั้นโอ้โห สาวข้าผองมาอันดับหนึ่งเลยปะ
บ่เป็นสาวคำของ ว่าบ่ถือว่าหาที่แตกหยังหัวงอกก็สิบ่ตู้เส้นแล้ว
ก็ยังว่าสันสนี่หนีช่ำเนาะ
บ่มันสันสนีเลย
แน่
สมัย น้องนุชดวงชีเว้นนั่นโอคีวัน
วันวัน
ที่วัน จะไปเว้นน้ำ
มันติดน้ำเจ้านั่นล่ะดวงชีวันดังๆน่ะมันเป็นเพลงห้องครูเด้
เอายุคห้องครู
ยุคห้องครูตัว
โอ้คิดพอแล้วผัวเมียพ่อๆกัน
บ่แม่นผัวเมีย ว่าบ่ถือว่าหาที่แตกหยังแล้วเนี่ย คอยจื้อเนี่ยเพลงได้อยู่เด้
มันว่าจังไหนนาย
ในเนี่ยเพลงว่ามีอันทำนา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 
โอ้ยหนุ่มหน้าเขาสาวหน้าเกลือ
หามึงเอ้ย มาสั่งคือดอกแท้เนี่ย เฮ้ย
เอา เอาเอาเอา
เฮ้ย
ไม่ใช่คือดอกธรรมดา
อันหมาว่ากัดฉีดยาจักเข็มแล้ว
สองเข็มเนี่ย
โอ้ยเหลือแต่ว่า10 เข็มหมดเนี่ย
บ่แมน
ไตสะดือเด้อ
บ่แมนข่อยลืมข้าว
ลืมข้าวยัง
ข่อยว่าสิว่าคันหูจับว่าน้องนุชข่อยขอฟังเพลงนี้แล้วข่อยว่าสิว่าสิได้เด้อนี่
บ่ โอ้ยขอฟังกับบ่ได้ฟังดอกนายบ่มีสรเพชร
เอาห้องผู้เดียวบ่ได้ติ
ห้องได้มาสิมวนเนาะ
มาบ่จังบ่เด้อคุณเด้อ
ไปหยัง
เพลงนี้คันแม่นมีคนห้องได้นี่ รางวัลจะเอาเท่าไรน้ำผมเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยพี่ให้นางห้องซะพี่
โอ้ นั่งหัวงอก
จะมาโวยกูข้อแข็งแห้งใช่ละฮะนี่ไหม
ให้หนูห้องก็ได้พี่
โอ้ยบักตีกองเซเบ้าจะมันสู้ส่งเสริมกันดีเนาะ
อะไรมันสู้เฮ็ดหยังล่ะผู้ใดบอกล่ะตีกลองใส่เว้าวะนี่ไหม
บ่แม่นตีกลองใส่เว้าตัวพี่
ตีกลองใส่หยังซั่น
ตีใส่ตาหนูนี่
ตีใส่ตาจังได
เบิ่งติพี่ ตาหนูเสกบ่พี่
โอ้ยจะมันเสกแห้งตาแดงมันตาบ่หอยปัง
โอ้ยอย่าหนูเถิด
หนูเป็นหยังพี่ พี่ หนูเป็นหยัง
สั่งว่าอยากอายปากแกของนะพี่วะนี่หนูวะนี่
หนูซ้ำนี่แมวสิบ่ได้สนเข้าจูงไปคืองัวดิบ่ กูสั่งเว้ย
มันไงโพดติพี่
ใครแม่นหนูขันเจ้าเป็นหนูน่ะมันบ่มีมันดอกพี่เอ้ย
มันข้างแน่อยู่ตัวพี่มันพอได้ยำ
หลังคมแล้ว
โอ้ย หนูบ้านนอกยังพอได้ขัวได้ปิ้งกินอยู่เด้
หนูปลาไว้เนาะ
เออหนูตลาดนี่ที่กัดกันก็หมาเสยผู้ได้หนูขี้เหี้ยน
จักหมาจักหนูมันพันกันเราเอา
อีหนูท้องผูก หนูโว้ยขน
เฮ้ย
กูสั่ง
สิให้รีบรางวัล
คันมีปัญญาห้องได้แหละเอาถุงปุ๋ยมาใส่รางวัลยังวะ
อีหลีตัว
เออคันประทับใจข่อยขอฟังดนตรีบ้างก่อนแม่นเพียงข่อยมากบ่ จื้อได้แล้วบ่เนี่ยแม่นแม่นครับ
ห่วย <laughs> บังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย มันคนมาพ่อผัวโอ้แล้วอาจสิมาเพ่ง